สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเปิดกล่องลองกลิ่น วันนี้พี่นำน้ำหอมจากบ้านโค้ดมาฝากกันนะคะ ตัว Floral ซึ่งเป็นกลิ่นที่เปิดตัวมาเมื่อปี 2018 ตัวนี้ชื่อบอกชัดเจนเลยนะคะ มีผลไม้ มีดอกไม้จ๋าๆเลย ตัว top note ของเขาเนี่ยมีสับปะรด มีพริกไทยสีชมพู มีส้ม มีเบอร์กามอต มีเลมอน ส่วน middle note เนี่ยตามมาด้วยดอกกุหลาบ ดอกมะลิป่า แล้วก็ base note จะมีกลิ่น musky วานิลา แล้วก็ไม้ sandalwood เข้ามาเจือจาง เพื่อไม่ให้กลิ่น floral หรือว่ากลิ่น fruity เนี่ยจ๋าจนเกินไป คือเรียกว่าใช้ตัวกลิ่น musky กับมัสเนี่ยมาตัดกลิ่นหวานนะคะ มีขนาด 30 ml 50 ml แล้วก็ 90 ml ค่ะ สาวๆ คนไหนอยากได้ความสดใส สาวหวานๆ คุณหนูจ๋าๆก็ floral ค่ะ แต่ส่วนตัวอีกกลิ่นนึงนะคะ ที่พี่นำมาเปรียบเทียบก็คือตัว Coach EDP ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อปี 2516 มี top note บางตัวค่ะ ที่เหมือนกันคือราสเบอร์รี่แล้วก็พริกไทยสีชมพู แล้วก็ลูกแพร ส่วนตัว base note ตัว middle note ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ คือมีกุหลาบแล้วก็มะลิ แต่กลิ่นเด่นที่สุดของ Coach EDP คือมีหนัง มีไม้ sandalwood และกลิ่น musky เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ด2กลิ่นนี้ 2 ขวดนี้แตกต่างกันค่ะ ในเรื่องของ base note ที่ติดผิวเรา ส่วนตัวพี่จะชอบตัว EDP มากกว่า ซึ่งเป็นตัว original เพราะว่ามันมีหนังเข้ามาผสม เอาง่ายๆ เมื่อเราดูจากขวดเนี่ยเราจะรู้เลยค่ะ กลิ่นหนึ่งเป็นหนังชัดเจนมาก อีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นดอกไม้กลิ่น floral ชัดเจนเช่นเดียวกัน พี่นำทั้งสองกลิ่นมา เพื่อจะให้สาวๆได้เลือกนะคะ ให้ถูกตามไลฟ์สไตล์ของเรา บางคนเป็นสาวเท่เหมือนพี่แอค่ะ ก็จะชอบกลิ่น EDP มากกว่า บางคนเป็นสาวหวาน ลูกหนูสดใสก็ต้องเป็นกลิ่น floral ซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบ พี่จะย้ำกับทุกคนเสมอนะคะ ซื้อที่ตัวเองใช้ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อไป อย่าซื้อเพราะเพื่อนบอกนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ